ความทุกข์ความรู้สึกของทุกฝ่ายมาเนี่ยเพื่อสามารถขับเคลื่อนแผนปรองดองอื่นๆได้อย่างตรงเป้าหมายนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูนะครับเราขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ทาง หน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน ผมได้ประชุมและก็ครม.ได้เชิญปลัดกระทรวงทุกกระทรวงมาประชุมแล้ว ว่าขอให้ได้ยึดเอาแผนปรองดองเพื่อนำไปสู่การขยายผล นะครับ การบริหารจัดการเรื่องสื่อผมประชุมกับกทช.แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของปัญหาทางการเมืองขณะนี้ก็กำลังทาบทามองค์กรทางวิชาการเข้ามาดูแลอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเคลื่อนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ทุกคนมีบทบาทได้ทั้งสิ้นครับหน่วยงานราชการเนี่ยข้าราชการเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าเรามีเครือข่ายของ ประชาชนจำนวนมากนะฮะท้องถิ่นเครือข่ายใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้านกลไกสำคัญอสม.ข้าราชการครูกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับจะล้วนแล้วแต่ช่วยได้ทั้งสิ้นในการที่จะเยียวยาในเรื่องของจิตใจของประชาชนส่วนเรื่องของ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นการเฉพาะเนี่ยเดือดร้อนทางธุรกิจเดิมเนี่ยเรามีคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องผู้ประกอบการรับประสงค์กับ ผ่านฟ้านะฮะและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุม ตอนนั้นเนี่ยเราก็มุ่งไปที่ ลูกจ้างที่ตกงาน
ครับ
กับผู้ประกอบการรายย่อยซึ่งมีปัญหาเรื่องการเสียค่าเช่าค้าขายไม่ได้นะครับพอเกิดเหตุการณ์วันที่ 19 20 เนี่ย ขณะนี้ก็ได้2วันที่ผ่านมาสอช.นะครับได้มีการจัดให้มีการขึ้นทะเบียน นะครับซึ่งมีผู้ประกอบการจากสยามสแควร์ จากประตูน้ำ นะครับสยามสแควร์นั้นทำผ่านทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับซึ่งต้องขอบคุณทางจุฬาที่ได้ มีความรวดเร็วมากในการทำเรื่องนี้ เบื้องต้นเนี่ย มาแล้วเนี่ยมาขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยประมาณ1,000 กว่าราย นะครับความเสียหายเนี่ยก็ประเมินกันคร่าวๆว่าอาจจะเป็นพันล้านนะครับ เร่งด่วนที่สุดก็คือเรื่องจัดหาเงินทุน
ครับ
นะครับคือการช่วยเหลือตามเกณฑ์เนี่ยก็จะเร่งรัดทันทีนะครับกทม.ก็ดีป้องกันสาธารณภัยก็ดีเนี่ยจะจ่ายเงินได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเร่งรัดให้เกิดขึ้นนะครับวันสองวันนี้ แล้วก็2ก็คือว่า จัดที่ขายให้เขาครับ นะทางจุฬาเนี่ยผมเข้าใจว่ามีที่เยอะนะฮะแล้วก็เริ่มจะมาพิจารณากันแล้วว่า จะ อำนวยความสะดวกตรงนี้ได้อย่างไรนะครับแต่ว่าการจัดที่ขายเนี่ยผมก็ได้ให้นโยบายไปว่าขอให้เป็นพื้นที่ซึ่ง
เขาอยู่เดิม
มันใกล้เคียงที่อยู่เดิม นะครับหรือเป็นพื้นที่ซึ่งเขามีความมั่นใจว่าคนจะไปซื้อของ นะฮะคงจะไม่ไปจัดที่ไกลๆจัดที่ไกลๆก็ไม่เป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูว่าตรงนั้นจะบริหารพื้นที่กันอย่างไรนะครับมีกลุ่มเดียวครับขณะนี้ซึ่ง ยังไม่ได้มาขึ้นทะเบียน ได้มากนักนะครับแต่เราจะทำงานผ่านตัวเจ้าของอาคารก็คือกรณีของเซ็นเตอร์วันนะครับที่อนุสาวรีย์ เซ็นทรัลเวิลด์นั้นความจริงเนื่องจากมันมีการสำรวจในเรื่องการช่วยเหลือก่อนหน้านี้แล้วมันมีฐานข้อมูลอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าในส่วนของ อนุสาวรีย์ชัยนะครับเซ็นเตอร์วันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องเร่งเข้าไปดู
ครับในแง่การเยียวยากับทางประชาชนที่อยู่ในกทมรวมถึงผู้ประกอบการเนี่ยคนจะไม่ค่อยห่วงแต่ในเรื่องของประชาชนที่มาชุมนุม
ครับ
โดยความสุจริตใจแล้วก็กลับไปต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
รัฐบาลเองจะลงไปในพื้นที่หรือจะให้ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปเยียวยาทำความเข้าใจยังไงในขณะที่ชาวบ้านเองก็ยังมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับทางรัฐบาลจะทำยังไงครับ
ครับผมคิดว่าก็ต้องเป็นการดำเนินการหลายๆฝ่าย
ครับ
นะฮะผมจึงต้องขอความร่วมมือโดยตลอดจากสังคมทั้งสังคม นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชนนะครับและเครือข่ายที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ท้องถิ่นท้องที่ ในส่วนของกลุ่มอาสาสมัครต่างๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือจริงๆแล้วญาติพี่น้องซึ่งสามารถติดตามข่าวสารได้ จากนอกพื้นที่การชุมนุมก็จะมีความสำคัญ นะครับผมคิดว่าต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องพิสูจน์กันด้วยความจริงใจในการทำงานในหลายๆเรื่องที่จะตอบสนองความต้องการหรือความที่เป็นความเดือดร้อนที่แท้จริงของประชาชนกลุ่มนี้
พูดถึงแผนปรองดองที่ท่านนายกบอก5ข้อเนี่ยหลายคนเองก็ค่อนข้างกังวลกับในข้อที่5ซึ่งเป็นปัจจัยทางด้านการเมืองโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สังคมห่วงว่านี่คือชนวนที่จะนำไปสู่ความแตกแยกในสังคมอีกถ้าต้องเลือกระหว่างไม้ค้ำยันให้กับทางรัฐบาลกับผลกระทบในเรื่องของความแตกแยกทางสังคมท่านนายกจะตัดสินใจเลือกยังไง
คือผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่า จริงๆแล้วในปัญหานี้ก็เป็นปมปัญหามา 2-3 ปีแล้ว นะครับแล้วก็เราก็มีฐานอยู่ ฐานที่เรามีอยู่ก็คือ คณะกรรมการของ สภา
ครับ
ซึ่งเคยศึกษาไว้ นะครับแต่ทีนี้คณะกรรมการที่ศึกษาไว้มันมี6ประเด็น ใน6ประเด็นเนี่ยหลายคนก็ ยังไม่พอใจหลายคนในที่นี้บอกว่ามันเป็นเรื่องนักการเมือง เพราะฉะนั้นกระบวนการต่อไปผมเนี่ยเคยเสนอว่าดีที่สุดคือทำประชามติ
ครับ
นะฮะแต่ก็ปรากฏว่ายังไม่สามารถโน้มน้าวให้ฝ่ายต่างๆยอมรับกระบวนการการทำประชามติได้นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมบอกว่าก็ต้องมีองค์กรซึ่งไม่ใช่ฝ่ายการเมืองเนี่ย มาช่วยพูดง่ายเหมือนกับ กรองอีกครั้งหนึ่งได้ไหมว่าใน6ประเด็นเนี่ย อะไรบ้างซึ่งมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งอะไรบ้างที่มันน่าจะเดินได้และก็เป็นที่พอใจของหลายๆฝ่าย นั้นช่วงนี้ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่ากำลังทาบทามองค์กรทางวิชาการที่มาทำงานทางด้านนี้อยู่
ครับ มีการพูดถึงความต่อเนื่องในการฟื้นฟูประเทศเนี่ยอายุของรัฐบาลก็เป็นปัจจัยสำคัญณขณะนี้ยังคิดถึงเรื่องการยุบสภาก่อนครบวาระไหมครับ
คือผมไม่เคยปฏิเสธการยุบสภาก่อนครบวาระเพราะมันคือกระบวนการปกติตามระบอบประชาธิปไตย นะฮะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เสนอแผนปรองดองเนี่ย มันมีวันที่14พฤศจิกาซึ่งถูกกำหนดไว้อยู่ และวันที่14นั้นเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของ ความตั้งใจที่ทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกระบวนการและก็ทำให้เหตุการณ์สงบคือเป้าหมายก็คือว่าการเลือกตั้งหรือการยุบสภาเนี่ยควรจะเป็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมแข่งขันกันได้อย่างเสรีนะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าเลือกตั้งกันอย่างสันติ
ครับ
นะครับไม่ใช่การเลือกตั้งที่นำไปสู่ความรุนแรงเพราะฉะนั้นผมก็ได้หลังจากที่ทางกลุ่ม แกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ยุติการชุมนุมเพื่อเข้าสู่กระบวนการปรองดองเนี่ยผมก็ได้บอกแล้วว่าก่อนนี้ก็ต้องกลับมาเป็นดุลพินิจของผม ว่าความเหมาะสมของการเลือกตั้งเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรวันนี้ไม่มีใครบอกได้หรอกครับ
ครับ
เรายังไม่ทราบเลยว่าเหตุการณ์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มซึ่งยังพูดถึงการจะต่อสู้ จะมีการชุมนุมอีกเดือนมิถุนายนหรืออะไรเนี่ยนะครับยังมีคนพูดอย่างนั้นอยู่
ครับ ท่านนายกครับ
เราก็ต้องว่าไปตามสถานการณ์
มีการพูดถึงว่ายุบสภาแล้วเลือกตั้งปัญหายังไงก็ไม่จบมันก็เลยมีแนวคิดเสียงสะท้อนในเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติเพื่อที่มาจัดระเบียบของสังคมไทยท่านนายกคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
คือข้อเสนอรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยก็เป็นข้อเสนอซึ่งมักจะมีการ พูดกันมาเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับแต่ว่ารูปธรรม แล้วก็วิธีการที่จะนำไปสู่รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยดูจะมองไม่ตรงกัน นะครับผมคิดว่าข้อเสนอใดๆก็ตามทางการเมืองเนี่ยเป็นข้อเสนอซึ่งระบบรัฐสภา จะต้องเป็นผู้พิจารณานะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ กระบวนการรัฐสภาก็คงจะเริ่มต้นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
สุดท้ายครับท่านนายกบอกว่าจะเร่งคืนความปกติให้กับสังคมณปัจจุบันนี้สังคมไทยปกติหรือยังแล้วก็การใช้ชีวิตของท่านนายก กลับเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนเดิมหรือยังครับ
ยังแหละครับผมต้องยอมรับว่ายังนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะฮะพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดราชการเปิดนะครับผมกลับไปทำเนียบ
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีการ ย้ายสช.นะฮะไปอยู่บริเวณใกล้เคียงทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็ปกติระดับหนึ่งแต่เคอร์ฟิว ร่นเวลามาหน่อย
ครับ
นะครับพรก.ยังใช้อยู่นะครับก็จะทำไปโดยลำดับ นะครับผมก็คิดว่า สำหรับการเป็นปกติของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ น่าจะเริ่มชัดเจนขึ้นในสัปดาห์หน้า นะครับสำหรับตัวผมนี่ก็พูดตรงๆนะครับว่า ก็คงไม่ง่ายแหละครับที่จะมีชีวิตอยู่อย่างปกติเพราะว่าผมก็ทราบว่าเป้าหมายทางการเมืองของหลายๆฝ่ายคืออะไร ก็เป็นเรื่องที่ ผมต้องยอมรับ
ครับ
ข้อเท็จจริงอันนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นอาสาสมัครที่เข้ามาทำงานการเมืองครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ครอบครัวเคยขอร้องไหมครับว่า ให้เลิกเล่นการเมือง
ครอบครัวผมเนี่ยไม่ได้อยากให้ผมเล่นการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
นะนี่พูดตรงไปตรงมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขา ได้ย้ำแล้วก็ผมประทับใจมากในช่วงเหตุการณ์ก็คือว่า เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยแม้เขาไม่อยากให้อยู่เนี่ย ช่วงที่อยู่ ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองส่วนอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับ
สุดท้ายครับท่านนายก รัฐบาลและสังคมไทยเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมว่ามีหลายเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ นะครับผมคิดว่าในแผนปรองดอง ในแผนฟื้นฟู สิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องทำให้ได้มากที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมและก็สร้างกระบวนการเรียนรู้ ผมคิดว่าวันนี้คงไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะบอกประชาชนสื่อมวลชนจะบอกกับประชาชนว่าต้องเรียนรู้อย่างนั้นอย่างนี้ ผมคิดว่าเมื่อเราเข้าสู่กระบวนการปรองดองทำงานด้วยกันเราจะเรียนรู้ร่วมกัน
ครับต้องกราบขอบคุณท่านนายก ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือมุมมองของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟู ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับรวมไปถึงการฟื้นฟูประเทศนะครับรวมไปถึงมุมมองทางการเมืองด้วยครับวันนี้ผมและท่านนายกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ